สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูระบบโซล่าเซลล์นะครับ แดดดีวันนี้แดดดี แดดดีนะครับ ไฟฟรีไปเลยวันนี้ครับ แบตก็เต็มนะครับเนี่ย ตอนนี้ใช้ไฟจากแผงเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ไฟเต็มนะครับ ดูกระแสครับ อ่าห้าแอมป์กว่าๆพันกว่าวัตต์นะครับ นี่นะครับ เปิดแอร์อยู่ครับ หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ ที ซี แอล แดดดีก็จะใช้ไฟฟรีแบบนี้แหละครับ ตรงนี้ก็จะพามาดูว่ามันชาร์จชาร์จมาเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ ยี่สิบ แอมป์ครับ ก็คือดึงไฟมาใช้จากแผงโดยตรงมาเปิดแอร์เลยครับ ตรงส่วนนี้ก็จะพามาดูแบตนะครับ ว่ามันเต็มจริงๆนะครับ เนี่ยครับ เต็มอยู่ ทั้งทั้งที่เราก็ใช้ไฟอยู่นะครับ เปิดแอร์ด้วย เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดตอนนี้กินไฟอยู่ประมาณพันวัตต์